สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Flavor Time ค่ะ ซึ่งเรายังอยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่เหมือนเดิมค่ะ แต่วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับรีสอร์ทสุดชิคที่อำเภอหางดง กับ Huarnjana Boutique Resort รีสอร์ทท่ามกลางหุบเขา สายน้ำ และบรรยากาศธรรมชาติที่แสนงดงาม สะท้อนวิถีชีวิตของชาวล้านนาในอดีต สถาปัตยกรรมไต ลัวะ มง อีกอ และคนเชียงใหม่ได้ถูกรวบรวมไว้ในที่นี่ นอกจากนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปลิ้มลองเมนูอาหารรสเลิศ รับรองว่าคุณผู้ชมจะต้องไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
Girls to give love to girls and stroke your little ego. I bet you I'm guilty, your honor.
You spent some time in the morning sun, but what goes up must come down. You can feel the sunshine fading, and it's too soon, but you're stuck.
ประวัติความเป็นมาของที่นี่เดิมทีเป็นที่ดินของท่านเจ้าดวงเดือนณเชียงใหม่ แล้วก็หลานของท่านเจ้าดวงเดือนได้มารวบรวมในสมัครพรรคพวกแล้วก่อตั้งเป็นโรงแรมณที่แห่งนี้
One mouthful of you.
Huarnjana Boutique Resort เดิมชื่อฟ่อนคำวิลเลจรีสอร์ทแนวบูติกแฟนตาซี ที่มีการตกแต่งศิลปะแบบไทยแท้ของทางภาคเหนือ และศิลปะของชนเผ่าต่างๆ ซึ่งเป็นการผสมผสานที่ลงตัว พร้อมที่จะให้คุณผู้ชมได้มาเยือนและซึมซับวัฒนธรรมเมืองเหนือแล้วค่ะ
สำหรับสไตล์การตกแต่งเนี่ยเราจะสะท้อนถึง วิถีชีวิตของความเป็นมนุษย์เลย เริ่มตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์คือห้องถ้ำยุคที่มนุษย์ใช้ชีวิตอยู่ในถ้ำ แล้วก็ค่อยขยับมา จนมาถึงชนเผ่า ลัว ม้งกะเหรี่ยง อีก้อ นะครับ โดยสะท้อนวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชนเผ่าเลย จนกระทั่ง 12 ปันนา นะครับ อันนี้ก็จะสะท้อน ความเป็นอยู่ของชนชาติ 12 ปันนา จนมาถึงยุคความเจริญรุ่งเรือง เริ่มมีศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือเรือนมิชชันนารี บริการในห้องพักก็จะมีทีวี อินเทอร์เน็ต ไว้บริการลูกค้า รวมถึงอ่างอาบน้ำซึ่งอ่างอาบน้ำของเราเนี่ยก็จะแบ่งออกไปตามสไตล์ของห้องพักอีก จะไม่ได้เป็นสไตล์อ่างที่ทั่วๆไปจะเป็นปูนปั้นขึ้นมา ตามรูปแบบของแต่ละห้องแต่ละชนเผ่า
รีสอร์ทของเราเนี่ยนะคะถูกสร้างขึ้นมาโดยที่จะมีในเรื่องของจินตนาการเกิดขึ้นนะคะณตรงนี้โดยที่เราจะแบ่งห้องออกเป็นส่วนๆนะคะไม่ว่าจะเป็นส่วนของ ชนเผ่านะคะหรือว่าจะเป็นส่วนของคนเมืองซึ่งเราบอกว่าในจินตนาการเนี่ยนะคะเราได้กล่าวไว้ว่ารีสอร์ทแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นโดยเมื่อสมัยก่อนนู้นนะคะในขณะที่เชียงใหม่ของเรานครล้านนาของเราเนี่ยกำลังเกิดวิกฤตนะคะทุกอย่างกำลังวุ่นวายมีแต่ความสับสนเกิดขึ้นนะคะก็จะมีเจ้าหญิงพระองค์หนึ่งที่มีความคิดว่าอยากจะให้ชาวบ้านหรือชาวเมืองที่เป็นคนในปกครองของตัวเองเนี่ยอยู่อย่างมีความสุขก็ถามว่ามีใครอยากจะติดตามเจ้าหญิงพระองค์นั้นขึ้นมาอยู่อย่างมีความสุขไหมก็จะได้กลุ่มของชนกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มชนเผ่าติดตามเจ้าหญิงขึ้นมาก่อนนะคะและก็ได้ที่ณตรงนี้นะคะสร้างเป็นหมู่บ้านอยู่กันอย่างมีความสุขและพออยู่มีความสุขก็หลังๆก็จะมีชนเผ่าต่างๆติดตามขึ้นมาเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าชนเผ่าที่ติดตามเจ้าหญิงมาเนี่ยมีชนเผ่าอะไรบ้างค่ะ และที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะอันนี้เป็นห้องถ้ำเราเรียกว่าห้องชนเผ่าห้องกลุ่มแรกเป็นของห้องถ้ำนะคะจริงๆมันมี3ห้องแต่ห้องนี้ที่เรากำลังดูอยู่นี้เป็นห้องลูกสาวการตกแต่งนะคะถ้าจะเห็นก็จะเป็นสไตล์ของผู้หญิงนะคะเหมือนกับว่าลูกสาวของหัวหน้าเผ่าอยู่
It's time to build from the bottom of the pit right to the top. Don't hold back. Packing my bags and giving the academy a rain check. I don't ever wanna let you down. I don't ever wanna leave this town.
ด้านบนเนี่ยเราจะสามารถที่จะมองเห็นท้องฟ้านะคะ เห็นบรรยากาศด้านบนด้วยในยามค่ำคืน ซึ่งสวยมากโดยเฉพาะหน้าหนาวนะคะ และขณะนี้เราอยู่ที่เรือนรั้วนะคะ ในบ้านหนึ่งหลังเนี่ยเราจะมี2ห้อง รั้วนี้ถือว่าเป็นรั้วบน ตามจินตนาการคือเป็นห้องของสามีด้านล่างนะคะ ในสินจันกิมที่เป็นคนทำให้เมียนะคะ จะสังเกตว่าลักษณะห้องจะเป็นเครื่องเงินนะคะ เพราะว่าเจ้าของห้องนี้ในนิทานเนี่ยเขาเป็นช่างทำเครื่องเงินที่มีความสามารถและเป็นผู้หญิงที่สวยมาก สังเกตนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นเงินก็จะเป็นเงินแท้เราสั่งทำมือมาแท้ๆเลยนะคะ ในแต่ละห้องเนี่ยจะมีไม่เหมือนกันผ้าม่านนะคะ แม้กระทั่งตรงเตียงตรงนี้นะคะ ขอโทษนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเงินเหมือนกันนะคะ ทั้งหมดจะเป็นเครื่องเงิน แล้วก็เป็นลักษณะ ของผู้หญิงล้วนที่เป็นการแต่งกายผู้หญิงผู้ชายล้วนจริงๆนะคะ ห้องนี้โรแมนติกมากนะคะ
Rags and giving the commodities a rain check. I don't ever wanna let you down. I don't ever wanna leave this town. 'Cause after all, the city never sleeps at night. It's time to begin, isn't
ที่ตรงนี้นะคะจะเป็นเฮือนมิชชั่นนะคะ หลายท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมเป็นกลุ่มชนเผ่าแล้วถึงมีเฮือนมิชชั่นอยู่ที่นี่ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าดูในความเป็นจริงคือมิชชันนารีเขาจะอยู่กับชนเผ่าอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็เลยทำที่นี่ให้เป็นเฮือนมิชชั่นที่อยู่ท่ามกลางชนเผ่า ที่นี่มีความสวยงามและโดดเด่นตรงที่เราคุมโทนสีทั้งหมด มันจะมีตั้งแต่สีชมพู สีฟ้า สีส้ม แล้วก็ สีขาวนะคะ แต่ห้องนี้เป็นห้องสีชมพู เราคุมโทนตั้งแต่ลูกบิดประตูเลยนะคะ ลูกบิดประตูเราก็เป็นสีชมพู แก้วน้ำที่นอน
Outside tonight, and in a pipe she flies to the motherland, or sells love to another man. It's too cold outside.
แม้กระทั่งในห้องน้ำซึ่งจะมีความโรแมนติก เราคุมโทนด้วยสีชมพูที่แสนจะน่ารักและโรแมนติกจริงๆนะคะ
Angels to fly.
ห้องนี้เป็นห้องกะเหรี่ยงค่ะ ถ้าเราดูความโรแมนติกหรือความน่ารักของห้องเนี่ย เราจะคุมโทนสีเหมือนชุดกะเหรี่ยงนะคะ ถ้าเราเห็นข้างหลังนี้ สาวกะเหรี่ยงจะแต่งตัวด้วยสีดำกับแดงนะคะ ห้องนี้เราก็เลยจัดออกมาเป็นลักษณะของสีดำแดง แต่พอเข้ามาแล้วจะให้ความรู้สึกของความน่ารักกิ๊บเก๋นะคะ ลองดูได้นะคะ ทุกอย่างเราคุมโทนจะไม่เหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าม่านหรือว่าผ้าคลุมอย่างที่เราแจ้งค่ะว่าทุกห้องเราสั่งทำมือ เขาเรียกว่ามีชิ้นเดียวเท่านั้นในแต่ละหนึ่งห้องนะคะ
Been this way since 18, but lately her face seems slowly sinking, wasting, crumbling like.
Pastries, and they scream the worst things in life come free
ที่นี่คือแจ่งหัวเวียง แจ่งในภาษาเหนือแปลว่ามุมนะคะ ก็คือมุมเมืองของหมู่บ้านนี้ ห้องนี้ตามนิทานหรือตามความจริงเมื่อสมัยก่อนจะมีนายฮ้อยหรือเรียกง่ายๆว่าเป็นผู้มีอาคมที่คอยจะมาคอยแบ่งปันฝายนะคะ ข้างล่างจะเป็นห้วยตาช้างนะคะ ซึ่งจะคอยจัดสรรน้ำให้ เพราะฉะนั้นห้องนี้เราทำเพื่อที่จะเป็นอนุสรณ์ให้กับนายฮ้อยท่านนั้นนะคะ
You hate that I'm gone.
ลักษณะเนี่ยเราจะเห็นทุกอย่างทำจากเหล็กจริงๆ ถ้าลองยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่นั่งเก้าอี้แม้กระทั่งคนโทใส่น้ำจะหนักมาก เพราะว่าห้องนี้เป็นห้องของผู้มีวิชาอาคมในการที่คอยจัดสรรเรื่องของน้ำให้กับหมู่บ้านนะคะ จะมีบ้านปงนะคะ มีเวียงกุมกามมีหางดงนะคะ โดยใช้น้ำที่ห้วยตาช้างด้านล่างนี้เองนะคะ ห้องนี้ก็จะลักษณะของความเข้มแข็งนะคะ
Baby, you and me. I traveled 1,000 miles just so I could see you smile.
ห้องนี้เราเรียกว่าห้องศิลปินบนนะคะ หรือว่าเป็นห้องเขาเรียกว่าห้องผู้สละแล้ว ซึ่งความวุ่นวายและหันมาปฏิบัติธรรม ห้องนี้จะเน้นในเรื่องของความเงียบสงบนะคะ ถ้าเราเห็นทางหน้าต่างเนี่ยก็จะเป็นวิวเหมือนกับว่าให้ปฏิบัติธรรมแล้วก็นั่งมองวิว มองออกไปเป็นอุทยานแห่งชาติสุเทพปุยนะคะ แล้วก็จะมีห้วยตาช้างผ่านนะคะ ลักษณะห้องก็จะเรียบง่าย เข้ามาแล้วให้ความรู้สึกว่าเราสงบค่ะ
Never, ever be apart. Right from the start. I wanna be holding your hand in the sand by the tide sweet, where we used to be, baby.
ห้องนี้เราเรียกว่าห้องพญาล่างนะคะ ลักษณะจุดเด่นของห้องพญาล่างคือเราจะมีต้นไม้เห็นไหมคะ ต้นไม้เนี่ยขึ้นกลางห้องต้นไม้จริงๆ เขาจะทะลุขึ้นไปจนถึงชั้นบนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือห้องนี้จะออกแนวโมเดิร์นนิดนึง จะไม่เหมือนกับห้องชนเผ่าของฝั่งโน้น ทางฝั่งนี้ก็จะเริ่มมีความทันสมัยมากขึ้น นอกจากจะมีต้นไม้แล้ว ห้องนี้นะคะ ยังสามารถมองเห็นวิวได้รอบทิศทางด้วยกระจกที่กว้างมาก เพราะฉะนั้นวิวตรงนี้ดีมากค่ะ เวลาที่มานอนตรงนี้นะคะ
Don't wake me up. Yeah. Don't wake me up, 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 up. Don't wake me up.
ณที่นี้คือหอคำ หอคำเปรียบเสมือนกับห้องของเจ้าหญิงผู้ที่สร้างเฮือนจนะแห่งนี้ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ถ้าท่านมาพักที่นี่ก็เท่ากับว่าเป็นแขกของเจ้าหญิงณที่แห่งนี้ หอนี้นะคะก็จะมีห้องที่เราแบ่งกันเป็นโซนๆไม่ว่าจะเป็นห้องนั่งเล่น ห้องครัวนะคะ ห้องอาบน้ำ ห้องแต่งตัว ห้องนอนที่เข้าไปแล้วก็จะให้บรรยากาศถึงความหรูเลิศของการเป็นเจ้าหญิงค่ะ
Yeah. Don't wake me up, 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 up.